เมอร์นะครับ
อ่าถ้าหกทีมก็เข้า
แล้วก็
รอบแน่นอน
Delta X ครับ
ซี จีดี
โดดไปที่ Cross Road บริเวณทางด้านของเส้นลายเครื่องบินนี้กลางแผนที่เลยครับจะมีแค่โซนซ้ายที่
จี confirm confirm เร็วไปเปล่า เข้ารอบแน่นอน นะครับผม มีการแข่งระดับโลกวันที่ยี่สิบห้า
อาจจะไปถึงช้ากว่าเพื่อนหน่อย
ครับผม
เพราะว่าพวกเขาต้องบินไกลกว่า
ใช่ป่าวะใช่แหละ ยี่สิบสองป่ะ ยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าวันนี้ครับ
ชาวบ้านเขานะครับ
World Series ป่ะท่านหาให้แป๊บ World Series ที่จำไม่ได้อ่ะ
เริ่มทยอยลงเครื่องกันแล้วครับปลายเครื่องก็มี CGGG ครับลงที่โรงเลื่อยหรือ
World Series Free Fire
Lumber Mill นะครับ
ครับ
โอ้โห แต่ ว่าโรงตีเหล็กและลานสกีครับท่านผู้ชม
World Series Free Fire แข่งที่สิงคโปร์นะครับผมวันที่
มีอย่างละสองทีมลงไปตัดกันแบบเต็มเต็มโต้งๆครับเอาละครับ
วันที่ ยี่สิบสองครับ ยี่สิบสอง
น่าสนใจแล้วนี่ครับมาแล้วครับคลาเคนน็อกเอวันโปรไปแล้วครับ
ยี่สิบสอง
แล้วเก็บออกจากเกมเลยโดนสวนหลังมาแล้วล่วงไปตามกันเลยฮะซีบ้าสู้ๆเก็บคลาเคนไปด้วย headshot ครับ
เฮ้ยติดใจโอ้โหแล้วท่าน็อกแบบ ชอบทำอย่างนี้ด้วยแล้วมุฟลงไป เอา first blood สวยครับผมนะสำหรับทางด้านของอ่าโรบินฮูด
โรปอปาโมยังไม่มีปืนแล้ววิ่งยาวๆแบบนี้จะหล่นไหมแล้วเป็นทางด้านของมิกกี้โดนบาเดนน็อกดาวน์ไปก่อนแล้วครับ
นะครับผม ทุกคนเสียงชัดเจนไหมเสียงพี่เมฆเสียงอะไรชัดเจนไหม
โอ้
เสียงคุณซันเบาเสียงคุณซันดังบอกได้นะครับผมนะ
มาถึงก็ตัดกันพัง
เพราะเราไม่ได้แบบมานั่งดูแข่งนานละกลัวแบบเสียงมันไม่ smooth กัน
ยูโรยูโรยิง บาสกอตมี เอ็ม พี ไฟว์ ในมือยูโรเป็นฟาราเฟลครับ ซิก้าน็อกบาสกอตไปแล้วครับ แล้วก็เรียบร้อยแบบนี้ รอเก็บคิวแล้วครับ เพื่อนอยู่ด้านบนเขาสองคนน่าจะลงมาช่วยเหลือไม่ได้แล้วครับ
ครับ เอ วาย เอฟ ทีชื่อเทว่าโอ้โหแล้วน่าจะเอาเลยครับตรงนี้ครับ
เอว ายเอฟ ที ครับ เมื่อสักครู่ยิงด้านของมิกกี้น็อกแล้วก็น่าจะเข้ามาเล่นต่อครับซิก้าเก็บบาสกอตไป
โอ้โหแล้วปืนอะไรวะน่าได้ไปครับผมปืนใหม่ครับ
เห็นตำแหน่งแล้วด้วยนะครับรูดไปด้วยเอ็มพีสี่สิบ
โอ้โหไม่น่ารอดคุณผู้ชมครับตรงนี้ครับผม
นะยุงลาย นี่ก็อีกหนึ่งคนที่ผ่านสมรภูมิโปรลีกมาแล้วนะครับ
คนเดียวครับ
ยุงลาย
นี่ครับผมนะน็อกดาวน์สวยๆครับ
ตุกกี้ครับกด วี เอส เอสน็อกเอ็กบินไป
ฉีกสวยมากครับผม ดีดี
ได้มาอีกหนึ่งคิวครับ เอ ว าย เอฟ ที
วันที่ยี่สิบสองมีสอบไม่เป็นไรดูย้อนหลังได้ครับเดี๋ยวซัน
สองคิวในช่วงต้นเกมนี่ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่าครับ
จัดการให้ครับเรื่องคลิป ครับ
ได้มาแล้วก็สบายใจได้ครับ
คะแนนคิวมันสำคัญเนาะเพราะว่าหนึ่งคิวต่อหนึ่งคะแนนแล้วคะแนนอันดับมันไม่ได้เยอะมากครับ
รอกันสักหน่อยครับ
นะครับคะแนนอันดับที่หนึ่งมันแค่สิบสองแต้มไง
การฟาร์มในเฟสแรกครับมีการปะทะกันนิดหน่อย
มันไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะครับ
นะ เหมือนเกมแรกเลยมีการปะทะกันเกิดขึ้นครับดูจากลายการเดินแล้ว
ครับ
อย่างที่ทราบกันครับ พอลงทับกันแค่โซนขวาเนี่ย โซนอื่นก็มีการฟาร์มที่ง่ายๆนะ
ครับ
แต่ Delta X และ เค โอ จี อาจจะเจอกันเร็วๆนี้เพราะเป้าหมายของพวกเขา
ตัดเลยตัดเลย เค โอ จี ตัดให้หน่อย
อาจจะเป็นเป้าหมายในการฟาร์มที่ Blue Zone เหมือนกันครับ
นะครับ โอ้ชอบท่าวิ่งว่ะ
โอ้กากากลัวๆทั้งสองทีมนะครับ
ชอบท่าวิ่งใช่ครับ Free Fire Max ครับผม
ไอเทมหรือจะสู้คะแนนที่ได้นะฮะ
ท่าวิ่งเท่จัง เวลาถือคาตานะใช่ไหม
บอกเลยนะครับ
เหมือนนินจาแบบอย่างเงี้ยวิ่งอย่างเงี้ยถือดาบอย่างเงี้ยโอ้เท่จัด
ไปเก็บของไปฟาร์มของแต่ว่าจบก่อนนี่ก็ไม่เอา เออ
เท่มากเท่มากเวลาถือคาตานะแล้วเวลาฟันมันจะฟิ้งฟิ้งแบบมีเอฟเฟกต์ด้วยนะ
ของฟูยาแน่น แต่ไม่ได้เล่นแบบนี้ก็ไม่เอาเออ
เท่มากครับไปไปดูพี่หมูเล่นมา Free Fire Max อะพี่หมูบ็อกสกินเนี่ย
เอฟ เอ ครับฟาร์ม
นะครับชอบมากนะครับ
สบายๆครับกับกลุ่มดีนะ เพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยบริเวณโรงหินอ่อนเอง ตรงโซน ซ้ายมือนะเกาะซ้ายมือเนี่ยไม่มีใครฟาร์มครับ
ครับ
แต่ถ้าเป็นกลุ่มเมื่อวานละมี EVOS eSport จับจองอยู่นะครับ
โอ้โหทีมนี้เหลือสองคนแล้วเหรอ
เดี๋ยวรอดูกันครับในเฟสต่อไปนี่แหละ
เอวายเอฟ ทีครับ จับบ่อยเหลือเกิน บีเอ
เห็นวงต่อไปแล้วจะรู้ครับว่าชะตาชีวิตของแต่ละทีมจะเป็นแบบไหนครับ
ครับ ครับผม แต่จันเทก็เฮ้ย
บี เอครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทีมขยันซ้อมนะ
<laughs> ขยันซ้อม บี เค ครับ
ก้าวข้ามมาจากการเล่นเกมเป็นกีฬา e-สปอร์ตครับแน่นอนนะต้องมีซ้อมมีการแข่งขัน
ครับผม ครับ
มีระเบียบวินัยมากขึ้นนะ
ใช่ครับ
ใครจะก้าวมาสู่ระดับมืออาชีพได้ก็ต้องเข้มกันหน่อยนะครับ โอ้แล้วขยับเข้าพื้นที่เร็วพอสมควรเลยครับ เดลต้า X ข้างหน้าเหมือนจะมีคนมาแคมป์ที่บริเวณบ้านรถแล้วนะครับ เป็น เค โอ จี นะครับ อยู่ด้านหลัง
โอ้เจอเจอแน่ๆครับกับ Delta X ครับ ตัดแน่ๆนะครับ ใกล้กันแบบใกล้กันสุดๆไปเลยครับ
นี่ครับอย่างที่บอกครับมีมีสิทธิ์ที่จะ
ถือว่าดีนะถือว่าดีถ้าเขาตัดกันนะ
ปะทะกันเยอะที่สุดเลยครับ
เพราะเขาคือหัวตารางไง
สองทีมนี้
เคโอจี Delta X Robin Hood นี่ครับถ้าเขาตัดกันจะดีมากครับ
แต่เขาน่าจะรู้นะเขาน่าจะเห็นซึ่งกันและกันนะครับ
โหแล้ววงยากเลยครับวงไป
ขยับต่อแล้วครับเดลต้าเอ็กครับ
บาซิเลีย
น่าจะไปยึดเนินแถวบาซิเลียครับ ว่าวงมันอัปเดตมากลางวงอยู่ที่บาซิเลียพอดี
อ่ะน่าจะไม่ตัดแล้วครับ เพราะว่า Delta X move แล้วนะครับผม
โอ้โหโซนขวานี่
แข่งอะไรอันนี้เป็น semi-final ครับผม
เหลือแต่ทีมเศษๆทั้งนั้นนะครับ
พรุ่งนี้จะเป็นรอบ final ครับ
ถ้ายิงกันเองแล้วมีทีมไหนที่รอดักนอกวงได้เนี่ยบอกเลยว่าน่าจะเก็บคะแนนคิวได้แบบกอบโกยเลย
ครับ คิวสำคัญนะคะแนนหนึ่งคิวต่อหนึ่งคะแนนเนี่ยนะครับ เพราะว่าคะแนนอันดับมันไม่ได้เยอะมากครับ
นี่ครับทีไอ เอ็นซี ครับการกอดกับนินคะครับ นินค่ะนินค่ะ การกอดกับนินค่ะอ่านออกเสียงผิดเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเถิม
ค่ะ
นินค่ะ อานายยุงไลฟุกกี้บาเดสครับ ตัดกันมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าในเฟสแรกก็อย่างที่ทราบกันครับ อ่านวงฟาร์มของเคลื่อนที่ การปะทะนี่แทบจะแทบไม่ได้เห็นเลยนะครับ
เชียร์ เอเอ น่าจะพรุ่งนี้ครับเอ น่าจะแข่งตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
โอ้ดูครับนอกวงหนึ่งสองสามสี่ห้าทีมครับ
ออกไปกระจุกกันอยู่ขวามือครับผมสามสี่ทีมครับ
ในวงมีแค่สี่ทีมนะครับ
โอ้โห แล้วกลางวงเริ่มแน่นนะฮะคุณผู้ชมครับเค
ในกลุ่ม B นี่อาจจะเป็นกลุ่มที่ขยับเข้าวงช้าหน่อยตั้งแต่เกมแรกแล้วนะครับ
โอจี Delta X อย่างเงี้ย Wisdom ครับพีซี
เราจะเห็นได้ว่าคนที่เข้าวงจริงๆเนี่ยมีประมาณ
ดีซีดีเอ เริ่มแน่นนะนะ
สามทีมด้วยกันที่ไปยึด position ก่อน
ตรงกลางเราจะเราจะเข้ายากแล้วนะ
นอกนั้นจะเล่นนอกวงซะส่วนใหญ่
ชิงรางวัลน่าจะสองแสนครับ สองแสนบาทกับน่าจะเทคโอเวอร์ทีมไปทำต่อนะครับ
ที่เล่นนอกวงมันดีอย่างก็คือ ค่อยๆเคลียร์ไปทีละด่านแต่เคลียร์ได้ไม่ได้นะอีกเรื่องหนึ่งครับ
มันจะดีตรงนี้แหละครับ ตรงเอาทีมไปทำต่อเลยนะครับ โดยบุรีรัมย์ครับผมนะ
และเอาแล้วครับเปิดใส่แล้วก็โรบินยูโรกดวี
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับ
เอส เอส ใส่บาเดสแต่เหมือนจะไม่ล้มครับ แล้วไม่ล้มทีนี้เสียเปรียบครับเพราะว่าพวกเขามีสมาชิกแค่สามคนนะครับโรบินฮูด
ครับ
ไปเสียคลาเทนช่วงต้นเกมมาแล้วครับ
โลปอปะโม
โรปอปัมโมเหมือนจะเซตเนใส่ครับ
ล็อกยิงครับตรงนี้
คุกกี้
ยังครับยัง
นี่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  เอ็ม วี พีครับระดับเอ็ม
โอ้แล้วเขายิงขาได้ครับตรงนี้
วีพีเล่นครับ แต่โดนยิงขาฮะโรปอปัมโมครับ คุกกี้
หน้าหลังพวกคุณเอ๋ย
ยังปิดไอวอลทันนะครับ และถ้าเดาไม่ผิดกำลังจะโดนระเบิดของยุงลายแล้วโอ้โห
เนตมากลางโคโน่เกือบแล้วฮะคุณผู้ชม
เปิดโคโน่ทันแล้วเพื่อนวิ่งเข้ามาด้านหลังครับ
โอ้โหต้องจูครับผมดูท่าวิ่งครับผมอย่างกาดารุโตะ
โดนล้อมครับโลปปโมครับ วิ่งออกมาจะเล่นกับฟุกกี้แล้วสวนฟุกกี้ล้มไปโอ้โหสุดๆครับช็อตนี้ครับเอาตัวรอดได้ครับหนึ่งต่อสามหนึ่งต่อสี่ครับ
เขาลูดคืนชัดเข้คมด้วย เฮ้ย
อู้ฉายเดี่ยวเลยครับรบปปโมครับ
แล้วนั่นแหละครับ เคโอจีโจโจ้ตัดไกลนะแล้วครับคุณผู้ชมครับ
แล้วโจโจ้ครับไปน็อกกายนะได้
เค โอ จี ครับกับ Delta X ฮะ
เค โอ จีกับเดลต้าเอ็กปะทะกันอย่างที่ว่าจริงๆครับ แล้วรบปปโมลูดใส่แล้วโอ้โหดูดูเหตุแบบไม่ควรครับไม่ควรก็ถอยครับถอยรอเพื่อนครับ
โอ้แกถือว่าแกจูเพราะว่าเพื่อนแกอยู่ด้านบนครับแกต้องให้เพื่อนแกโคบลงมาด้านล่างครับผมนะ ต้องหามุมที่เพื่อนยิงให้ได้ด้วยนะครับผมนะ
พีสี่ศูนย์ แล้วโดนสองฝั่งโรปปโมลูดล่วงไหมไม่ล่วงไปยุงลายที่เทรดมาแล้วเพื่อนพยายามจะช่วยอยู่ก็ยูโรเคาะตามจังหวะเสียงปืน
ถ้าดันล้อไปลึกนี่ครับดันไปลึกมากเพื่อนยิงไม่ได้นะครับ โอ้โห จะได้ลึกไปหน่อยครับผมแล้วเราโดนสวนเอานะครับซิก้าครับ
ลาเดนน็อกซิก้ากลายเป็นว่ายูโรเหลือเดียวเดียวคนเดียวส่วน
แล้วโรบินฮูดจบอันดับสิบสองถือว่าดีกว่าเราฮะ
เค โอจีกับเดลต้าเอ็กยิงกันอยู่โรบินฮูดจบอันดับสิบสองจัมเปอร์ล้มไปแล้วก็โบไซดอนเก็บไปให้กายนะล้มตามไปโจโจ้น็อกกายนะและเลเจนด์พยายามจะยิงสไนช่วยเพื่อนและถอยมาก่อนแล้วครับสองคนเอาละครับแล้วเป็นกลุ่มผู้นำยิงกันเองเลเจนด์โดนยิงหลังมาเหลือโอ้โหแล้วล้มจนได้ครับเหลือคนเดียวกับฟอกเอ็นครับใต้เขาตรงนี้ครับ
เฮ้ยได้อยู่นะคุณผู้ชม โอ้โหเหลือฟ็อกเอ็นคนเดียวครับเดลต้าเอ็กซวยแล้วครับ อันดับสองอันดับสามตอนนี้ตกแน่นอนครับผมนะเรามีโอกาสแซงแล้วครับสำหรับซี
อุ้ย อย่างนี้ไม่ดีเลยครับเดลต้าเอ็กครับเพราะว่าคะแนนเขานำอยู่ก็จริงครับแต่ว่ามันยังฆ่ากันได้ครับแล้วฟ็อกเอ็นสวนมาเป็นเดลต้าเอ็กจบสิบเอ็ดเค
จีดีจี ฮะคุณผู้ชม แล้วโพเซดอนเห็นนะครับตรงนี้ฟ็อกเอ็นไม่รอดแน่นอนครับแล้วเรียบร้อยครับผม อันดับสองอันดับสามจบสิบเอ็ด
โอจีได้มาสี่คิวครับ
สิบสองฮะคุณผู้ชมครับ
และที่สำคัญยังไม่เสีย
โอ้โหมีโอกาสขึ้นมาอันดับที่สองเลยครับ
ผู้เล่นในทีมไปด้วยนะครับ
ซี จี ดี จี ครับเกมนี้
โอ้โห
เอาละครับ
หนักๆตั้งแต่ช่วงกลางเกมแล้วครับ เริ่มมีการปะทะกันมากขึ้นครับ
โอ้แล้วเรายังใจเย็นเรายังไม่เข้าวงครับผมนะแต่ตอนนี้หายไปสองทีมเลยครับ
ดูครับ เอฟเอเข้าวงแล้วแต่ว่ามีบีอาร์เอ็น วิ่งไล่หลังทางด้านของออกัสอยู่นะครับ พี ซี
เดดบูบอกบุรีรัมย์เดดบูเช็ดเท่
รวมถึง Wisdom ยึดพื้นที่กลางบาซิเลียเป็นที่เรียบร้อย
โคตรเท
เราลอง่ทายวงกันเล่นๆได้นะครับสำหรับทางด้านของน้องๆที่ดูอยู่ในคอมเมนต์นะ
ครับผม
เดี๋ยวพี่ลองทายสักบริเวณด้านบนบาซิเลียกับทุ่งหญ้าแล้วกัน
ครับ
อ่า รอดูรอดูนะครับ เอฟ เอ จับจองหินใหญ่ซึ่งเมื่อวานเนี่ยเราเห็นทีมอย่าง เอส เอส ที แคมป์ตรงนี้ไปแล้วและยิงกับทางด้านของ Evo Esport เกือบจะชนะแต่ว่า The Cruise ครับพลิกไฟกลับมาทำให้ทางด้านของ Evo เนี่ยพลิกมาแล้วเป็นแชมป์ในเกมที่สองของเมื่อวานถ้าใครยังไม่ดูไปดูย้อนหลังกันได้นะครับไปดูย้อนหลังกันได้นะครับ
ครับ อ่ะมีโอกาสแซงนะครับซี จี ดี จี เกมนี้ครับสวัสดีสวัสดีทุกคนครับผม
เป็นไฟที่สวยมากสำหรับ The Cruise นะ สมแล้วที่เป็นระดับ เอ็ม วี พี ของโปรลีกมาหลายซีซั่นนะครับ
ครับ
วงกำลังจะอัปเดตอีกประมาณสิบวินาทีครับ เดี๋ยวดูกันครับ
โอ้เรายังขอบวงอยู่เลยนะฮะคุณผู้ชม
อืม
เรายังไม่เข้าวงเลยนะถ้าเรามูฟไปเราเจอแน่นอนครับเอวาย
อ้าวแล้วยังมาเจอกันอีกแล้วครับ
เอฟที ครับ
เหมือนจะเจอคนครับ เอ วาย เอฟ ที ครับ
โอ้เราถ้าเราแจมนะถ้าเกิดว่าแบบเขาแบบวอกันช้าบวกกันช้าเงี้ย
ระเบิดดีนะโคโน่ทันครับยุงลาย
เรามีโอกาสเข้าไปแล้วเจอเขาเหมือนกันนะเพราะว่าฝั่งขวาเนี่ย
แล้ววงครับนั่นแหละครับ ตกกลับมาบาซิเลียแล้วก็ยังติดทุ่งหญ้าอยู่ครับด้านบน
เหลือแค่เหลือแค่ทีมนี้แล้วครับ เรากำลังยิงกันอยู่ฮะน่าจะน่าจะไม่รอดครับข้างบน
ผมพยายามจะเอาให้ได้ครับ เอ ว าย เอฟ ที ข้างบนมีสองคนครับ
แล้วเรียบร้อย เอ็กซ์วันโดนระเบิดยุงราย
เรียบร้อยครับยุงลาย double kill ด้วยระเบิดครับส่งซีบ้าสู้ๆออกจากเกมไปครับ
ครับผมเรียบร้อยครับ สวยงามครับยุงลายช็อตนี้ครับคนที่กวนตีนกวนตีนหน่อยใช่ไหมคนเนี้ย
ฟอร์คิวของยุงลายแล้วนะครับเก้าทีมสามสิบสามคนครับ
ชอบชอบชอบยุงลายเนี่ยชอบชอบครับ ยุงลายจำได้จำได้ครับ
ดีเคครับ
พี่ท่านครับเอาที่ชุบออกวันไหนครับไม่รู้น่าจะยังอยู่นะครับที่ชุบเนี่ย
ดูครับแต่ละทีมเนี่ยไม่อยากจะออกจากพื้นที่ที่ตัวเองแบบ
น่าจะยังอยู่ครับยังไม่เห็นมีประกาศอะไรว่าจะเอาออกนะ
คิดไว้แล้วว่าตรงนี้มันดีที่สุดนะครับ
หรือพี่ท่านตกข่าวเหรอ
วงสองก็เริ่มไม่ขยับกันแล้วครับ
เอฟ เอ ครับวงค่อนข้างโอเคอยู่ครับ ถ้าเรา
เอฟเอ
move เข้าไปเราน่าจะเจอกับ
ครับ ดาวรุ่งพุ่งแรงตอนนี้
ทีมเมื่อกี้ครับทีมที่เคลียร์นะครับเอ็กซ์
ฟอร์มกำลังดีนะ
วัน เมื่อกี้ครับแต่เขามีสามคนเราอาจจะได้เปรียบก็ได้นะ
ไม่ว่าจะเป็นลีก ต่างๆนะครับแล้วก็ทางด้านของห้องซ้อมมีฟอร์มดีเหลือเกินครับ
สำหรับ ซี จี ดีจีครับสาม สี่เนาะ เพราะว่าถ้า move ขวาเจอยังไงก็เจอครับเพราะว่าต้องเข้าวงฝั่งเดียวกันอยู่แล้วครับ
น้องๆที่เข้ามาใน live stream ในเกมที่สองนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหรือไม่ก็กดหัวใจให้แอดมินก็ได้แอดมินทำงานหนักมากนะแอดมินนะครับแอดมินสาวของเรานะครับ
แล้วนี่ครับผมเปิดสวยแล้วไปเปิดดีเอสวิตครับผม
เออเมื่อกี้มีคนถามแอดมินโสดหรือเปล่า แล้วก็มีคนตอบด้วยนะโสดแต่ลูกสามแม่
เราเก็บเรียบร้อยครับลูฟี่พาเลตครับสวยๆฮะช็อตนี้
ป้าเชียว แย่งกัน
อ๋อ move มาเจอตรงนี้ครับผม move เข้ามาฝั่งบราซิเลียครับไม่ได้ move ขวาไกลครับ
ฝากด้วยครับฝากด้วยนะ ฝากกดหัวใจให้แอดมินเราด้วยนะครับ แซวแซวกันไปได้
โอ้โหแล้วไปเลยครับผมนะคุณผู้ชมครับสำหรับ
น่ารักน่ารักนะ
ดีเอเราเห็นครับผมอย่างนี้ฮาร์ดี้
ทนุถนอมแอดมินเราหน่อยนะครับแล้วฮาดีครับมาแล้วก็ซีจี
น่าจะไม่รอดครับผมนะ
จีจีครับ มีอยู่ในกระเป๋าหนึ่งคิวแล้วยิงทางด้านของดาด้าอยู่ครับระเบิดย้อยๆมายังไม่ถึงครับ
สองคนรอดไปแล้วครับขับรถสปอร์ตไปแล้วครับแต่คนนี้ยังไงก็ไม่รอดเลยครับสี่ต่อหนึ่งครับ สอง kill ชิวๆครับ ซี จี ดีจี
เริ่มเก็บคะแนนคิวเหมือนกันครับ
เกมนี้ครับ
ซี จี จีจีครับ
สวยงามแล้วน็อกดาวน์สวยๆจากฮาร์ดี้ครับแล้วเก็บงานเรียบร้อยครับผม
และเรียบร้อยครับดาด้าล่วงลงไปแล้วครับ สองคิวครับ ซี จี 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 อยู่นอกวงกำลังขยับเข้าเหมือนกัน
นี่ครับดีเอ move มาบ้านนี้ครับ
ดีเอเหลือสองคนนะครับคาร์บอนกับแฟนนอนตูโก
ยังโอ้โหแล้วข้างหน้ามีตี้ที่สิบเอ็ดครับคุณผู้ชม เดี๋ยวต้องดูลาย move ของเราว่าจะ move ยังไงครับจะ move มาเจอกันหรือเปล่าครับ
ระหว่างเกมแอดมินเขาขอพื้นที่ขายของนะช่วยกันทำมาหากินนะ
สามตี้ฮะตรงนี้
<laughs> กดไลค์กดแชร์กันนะ
แล้วเหมือนจะเห็นแล้วครับแล้วตรงนี้ขอบวงพอดีครับ
แอดมินสาวสวยของเราเขา ขอมาตรงนี้นะครับ
เช็ดเค
อย่าลืมนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆของ S Cola ของเรานะครับกับเอส
อันนี้เกมที่สองเลยครับรายการ บุรีรัมย์อีสปอร์ตยูไนเต็ดครับผม กับเอสโคล่านะครับ
เอ็กซ์ Free Fire เปิดฝาซ่าล่าไอเทมซีด
ครับ
ส่งรหัสใต้ฝาสองฝาครับรับไอเทมสุดซีดกว่าใครเลยปกตินี่สองโค้ดใต้ฝาจะได้แค่หนึ่ง S Box แต่ในช่วงนี้ครับระหว่างวันที่
หนึ่งกล่อง ครับผม
สิบสองถึงยี่สิบห้าครับ
โปรโมชั่นโปรโมชั่นทุกคน
จัดไปเต็มๆสองรหัสใต้ฝา ได้สอง S Box เพิ่มให้เลยสองเท่าตัวนะครับช่องทางการซื้อขายก็
อ่าแล้วมาบนเขามันจะเล่นยากเอานะซี
แน่นอนเซเว่นอีเลฟเว่นโลตัสบิ๊กซีท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ต
จี ดีจีอาจจะต้อง move เข้าโรงเรียนไหม ถ้าวิ่งมาตีบ้านผมว่ามันจะยากไป
หรือช่วงนี้ถ้ากลัวว่าจะเอ้โควิดมันเยอะ Lazada ครับผม Shopee ก็มี
ผมว่ามันจะยากไปเล่นตรงเนี้ยถ้าไม่รีบเข้า ตรงโรงเรียนนะหรือว่าขวาไกลสักหน่อยอะ
Tesco Shop ออนไลน์ Big C Shop ออนไลน์หรือเซเว่น Delivery อ่า
ปกติเราต้องเช็คครับในบ้านเราต้องเช็คอยู่แล้วครับมันเป็นธรรมดาที่เราต้องรู้ครับว่ามันต้องมีคนอยู่ขอบวงนะ
ไปกันได้ไปกันได้อ่ะเดี๋ยวดูวงอัปเดตใน phase ต่อไปกันนิดนึงครับ
อาจจะต้องขวาไกลครับ แต่ขวาไกลก็อาจจะเจอพี
ซี จี จี จีขยับขึ้นมาแล้วนะครับ
ซี เจอเอ
เป็นทีมหนึ่งที่เรียกชื่อได้ยากที่สุดเลยนะ
วายเอ อย่างนี้ครับ
ไม่รู้จะเพิ่มหรือจะลด G เข้าไปนะครับ แต่ตอนนี้วงอัปเดตมาเต็มกราฟบาซิเลียครับ
สวยงาม ซี จีจี
โอ้โหแล้วบาซิเลียล่างด้วยอย่างนี้
เข้าโรงเรียนครับ โรงเรียนอยู่ในวงอีกวงหนึ่งครับคุณผู้ชม
เค โอ จี เอฟเออาจจะมีหวั่นหวั่นใจกัน
เก้าทีมฮะ
ลงยากนิดนึง
ครับ โอ้แล้ว ดี เอ สวยเลยครับดี
ดูครับ
เอ
และทีมที่โซนอยู่บาร์บนนะครับเป็นทีมอย่าง Wisdom ซึ่งชำนาญพื้นที่ในบาซิเลียอยู่แล้วด้วยนะครับ
มูฟซ้ายไม่ได้มูฟขวาไม่ได้ครับดี เอ ครับ อ่ะเราเข้าวงแล้วคุณผู้ชมครับรอครับ รอยิงฟรีสองตี้ผมบอกเลย ดี เอ กับขวามือของเราครับ ที่กำลังมูฟเข้ามาสามคนครับ ตี้ของยุงลายครับ
เคครับ
มาแน่ๆครับขวามือบนเขาครับตี้ที่แปดมาแล้วครับ
ยังไม่มีคิวนะเกมแรกก็ยังทำผลงานได้ไม่ได้อย่างใจหวังนะครับ
รอยิงฟรีๆฮะคุณผู้ชมครับแล้วเหมือนต้องยังไงครับโมโม่ระวังขวานะครับ
แต่ต้องดูเกมนี้เอายังไงดี หลายๆทีมหลายๆกองเชียร์เริ่มเข้ามาเชียร์กันแล้วนะ
เราอยู่ในวงได้นิดนึงครับผมนะ แต่ข้างหน้าเราจะมีตี้ของ พี ซี แล้วตรงนี้ยุงลายแกเปิดฮาร์ดี้ก่อนครับ
ตีกันได้ยาวๆนะครับแล้วอยู่หลายโดดเข้าไปเปิดแล้วฮาร์ดี้แล้วเก็บฮาร์ดี้ไปแล้วครับ
แล้วได้ด้วยครับผมเอาครับสวยเลยครับ เหมือนจะชะล่าใจไม่ดูขวาไม่เช็คขวานี่ไม่แน่ใจครับ
เอ วาย เอสทีครับแปดคิวเกมนี้ปั๊มคะแนนคิวได้ดีเลยอ้าวแล้วบาวเดสครับ
โอ้โหแล้วแกยิงแล้วแกรีบซ้ำรีบเก็บงาน
เหมือนจะไปล้มวี
ซี จีดี
เอสเอสนะ
จี เหลือสามคนเลยครับ
จะเข้าวงมันเข้ายากนะแต่ว่าเมื่อกี้เก็บคิวไปได้
เห็นไหมเขาเขาอะดันเข้ามาไม่ได้เว้ย
ลูฟี่กับมือสไนในตำนานครับ
โอ้แต่เหมือนเราจะแบบชะล่าใจปล่อยนิดนึงครับฮาร์ดี้ครับตรงนี้ครับโดนยิงไปเลยครับ
จับมาตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งครับลูฟี่ครับ เข้มๆอยู่แล้วคนนี้
แล้ว ดี เอ ครับ ขับรถมูฟไปแล้วครับ อ้อมไปไกลแล้วครับ
รักใครเชียร์ใครเชียร์ได้เลยแล้วลงท้ายว่าเชียร์พี่เมฆครับอ่ะเป็นไงขายของตัวเองด้วยตรงนี้
ไม่ได้สักทีมมาตรงนี้ เสียดาย พี่ดีมไป เอ็ม เอสครับผม
เอาแล้วเค โอ จี เข้าวงมาได้นะ
เอ็มเอสครับ
ยังจะเข้ามาได้อีกนะ
ครับ โอ้แล้ว ดี เอ ครับเข้าวงได้ด้วยครับ
แต่ดวงต่อไปนี่แหละครับ จะได้หรือเปล่าอ่าแล้วมีคนลงมาครับ
แล้วยิงฟรีตรงนี้ พีซีเห็นยุงลายยุงลายยังรอดครับ
อาร์มซิปกดใส่ทางด้านของยุงลายแล้วรอด
แต่ไอ้คนต่อไปเนี่ยจะรอดหรือเปล่า
รอดไปได้ยังไง
วิ่งมาเปิดจุดเพื่อนเลยครับยุงลายตรงนี้ครับ แล้วพีซีดักซีจี
ลงเขามาไม่ดีจะโดนเป่าหัวเอานะครับ
ดีจีต่อครับอยู่ในวงก็จริงแต่อยู่แบบนิดเดียวเท่านั้นครับคุณผู้ชม
คือในบริเวณบาซิเลียเนี่ยเขาโซนพื้นที่กันแทบจะเต็มไปหมดแล้วอะ
ใช่ครับ มันไปไหนไม่ได้นะครับ
พอขอบวงจะเข้าก็ยากหน่อยเอาแล้วเจ
บราซิเลียมันแน่นไปหมดแล้วตรงนี้ครับผมไททานิกจบอันดับที่เก้าครับ
แอลเอ็กซ์ครับไปเก็บทางด้านของนินคาแล้วโจโจ้เก็บการก๊อตไปครับ
เช็ดเข้ผมว่าที่หนึ่งแน่เลยว่ะเคโอ
ได้มาอีกสองคิวก็เค
จี วันนี้
โอ จี แล้วเดี๋ยวดูวงอัปเดตเฟสที่สี่กันโอ้โห
คิวแกเยอะจัดเลยอะ
ลงล่างเลยครับบาซิเลียข้างล่างครับผม ดูครับและในวงนี่มีแค่
เฮ้ยวงข้างหน้าเราฮะ
พี ซี อยู่ทีมเดียว
วงข้างหน้าเราครับผม
Wisdom เค โอ จี
อาจจะอยู่ได้หรือเปล่าตรงห้องน้ำเล็กอะ
บันเทิงแล้วครับ จะเข้ายังไงครับเนี่ย
เดี๋ยวต้องกระจาย position กันดีๆฮะคุณผู้ชมครับ
โอ้จี จี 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 ยังขยับง่ายอ๋อ เค โอ จี มีรถครับ
แต่แต่ประเด็นคืออยู่นอกวงนะ
ขยับขึ้นมาแล้วนิดหนึ่งสองคนค้ำไว้ก่อนครับ
นะครับผมอยู่นอกวงอยู่แต่คือเราเข้าวงใกล้ๆเองครับ
เหลือ เจแอลเอ็กซ์ กับโพไซดอนอยู่ด้านล่าง เซเลบครับ
ต้องดูต้องดูครับต้องดู
อาจจะต้องเคลื่อนที่เหมือนกันครับ Wisdom เพราะว่า ตัวเองก็ไม่ได้อยู่ในวงนะครับจะมัวแต่โซนยิงข้างนอกด้วยกันเนี่ยอาจจะตายด้วยกันทั้งคู่
ครับ
นะครับ ขยับเข้ามาในวงมี เอฟ เอ ครับ อย่างที่บอกว่าเป็นทีมดาวรุ่งนี่ก็เดินเกมดีเหมือนกันครับ มามืดมามืดนะฮะ
ตรงนั้นมันโล่งใช่ครับ อ่ามันจะมีบ้านเล็กให้เล่นตรงนั้นแค่หลังเดียวที่เหลือมันจะเป็นพื้นที่โล่งครับสำหรับซี
โอ้โหแล้วโดนยิงมาจากหลายทางเหลือเกินครับวิสตอมครับ
จี ดี จี อยู่นะ
โดนทั้ง เอฟ เอ ทั้ง เค โอ จีแล้วเข้าบ้านได้ด้วยครับ
แต่ถามว่าเวลา move อะวงตรงวงเราอะมันจะ move ช้ามันจะค่อยเนิบเข้ามาครับ
ขยับเข้ามาแล้วครับ ส่วนเค โอ จี อาจจะต้องเจอกับพีซี Sport ครับ
เราถ้ามี ice wall อะเราเข้าได้อยู่แล้วครับ ถ้ามี ice wall ครับ เอาโบเซดอนได้ครับผมนะตรงนี้ครับแล้วเจแอล
โพไซดอนครับไปน็อกอาร์ไนและเจ
เอ็กซ์โดน trade คืนเหมือนกันครับตรงนี้ครับ
แอล เอ็กซ์โดนอาร์มซิกน็อกดาวน์ไปครับ
เอาละครับผมนะเอวายเอฟ
แล้วบาเดสครับบาเดสจะขยับเข้าหาแล้วโดนต้นโอ๊กสแนปกำแพงออกมายิงโพไซดอนเก็บไปได้หนึ่ง kill ครับ
ทีแล้วโดนน็อกครับผมจากต้นโอ๊กจากพี ซี Sport ครับ พี ซี แกยิงฟรีจัดๆครับผมนะยิงได้สองทีมตรงนี้แล้วเอวาย
อาร์มซิกครับเคาะใส่ทางด้านของโจโจ้ที่พยายามจะลงมาเข้าวงเหมือนกันครับเข้ายากครับ
เอฟซีจบอันดับที่แปดครับ เค โอ จี แกยิงเยอะชิบหาย
ลำบากจริงแล้วเจ แอล เอ็กซ์ น็อกนิกกี้ไปครับยังจะแวะไปยิง
โอ้โหเป็น quad kill ครับผม
เขาอีกระหว่างเข้าครับ เอ้าแล้วกลายเป็นว่าอาร์มซิกไม่ดักครับ
เฮ้ย
อาร์มซิกถอยครับเพราะว่าเพื่อนโซนห่างเค
โอ้แล้วทิ้งต่อเลยครับพี ซี ตรงนี้ครับเหมือนจะไม่เอาครับเหมือนจะกลัวเค
โอจีเข้าได้เฉยล้มมวยน็อกโพไซดอนครับ
โอจีครับ ล้มมวยน็อกหนึ่งเหมือนกันครับผมนะ เค โอจีครับ
แต่แบบนี้เค โอ จี เข้าเฉยเลยครับ
ปกติตรงนั้นมันต้องดักนะครับผมเดี๋ยวต้องดูว่าแกจะดักจริงหรือเปล่าครับแล้วเค
จากที่โดนดักครับต้นโอ๊กน็อกโอซาก้าไปอีกหนึ่งแล้วออกไปเลยครับเค
โอ จีเหลือแค่โจโจ้ครับ
โอ จี เหลือโจโจ้คนเดียวน่าจะจบไม่สวยแล้วครับ เค โอ จี
ถ้าดักดีๆ จบแน่นอน เค โอ จี จบอันดับที่เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
หมดตี้ครับ
เพราะว่าแกอยู่นอกวงครับแล้วเดดบูแกน็อก
โอ้เหลือคนเดียวแล้วเดดบูครับไปน็อกทางด้านของ
แป้งครับผมตรงนี้แล้วโจโจ้ไม่ไหวครับผมเค
ดีอาร์ เอ็นแป้งมาสล็อตน็อกสเลฟครับเค
โอ จี eliminate วงไปครับจบอันดับที่เจ็ดครับสวยงาม
โอ จี จบอันดับเจ็ดไปครับโจโจ้ตายวง
หกทีมคุณผู้ชม
วงมันไม่ดีจริงๆครับ
หกทีมแต่
วงมันยากจริงๆครับ
kill แกเยอะครับ ต้องชมครับ kill แกเยอะจริงๆครับ เค โอ จี เกมนี้ถือว่าเล่นดีมากครับ แล้วนี่ครับ ซี จี จี move เข้าไปข้างในได้เลยครับ
เอในวงครับ โอ้โหแล้วดูการลุกนั่งยิงของสล็อตครับโมโม่ครับไปได้วีวันมา
เอาละครับต้องระวังขวาครับมีพีซีแล้วโมโม่น็อกแล้วเก็บงานเรียบร้อยแล้วเดดบูน็อกเฮลโหลครับแล้วเก็บงานเฮลโหลครับผมนะเป็นสอง kill ครับ
เดดบูครับ น็อกทางด้านของเฮลโลไปอีกหนึ่งเก็บคะแนนคิวมาได้อีกครับ ซี จี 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 ครับเกมนี้
ต้องระวังขวาครับ ระวังขวาตี้ พี ซี ครับผม
สี่ kill ครับ ซี จี จี จี
เหลือแค่คนเดียวครับสำหรับตี้ซ้ายเราครับทีมที่สิบเอ็ดครับผมนะดักยิงได้เหมือนกันนะถ้าเกิดว่าจะเอาครับแกอยู่นอกวงครับ
วีน้อยอยู่ด้านหลังด้วยนะครับ เอาละครับหกทีมสุดท้ายในวงที่ห้าแน่นๆเลยครับ ห้าทีมในวงห้านี้ถือว่ามันเป็นอะไรที่ ลำบากนะ
เดี๋ยวอย่างนี้จบที่ห้าแน่นอนครับผมนะ
วิสตอมขยับเข้ามาได้ครับชิดชิดมาแล้วชิดกำแพงมาแล้วแล้วเป็นกำแพงที่ดีด้วยครับกำแพงตรงนั้นนะครับ
การันตีอันดับห้าครับสำหรับซี จี จีครับ อีกทีมไม่ move เข้ามาแสดงว่าน่าจะยอมตายวงนะครับแล้วซี
และโอ้โหเอ็มเจ็ดเก้าจะล้มมวยน็อกนิกกี้ไปแล้วสล็อตน็อกโมโม่วีน้อยน็อกลูฟี่ไป
จี จีโดนน็อกจากสองทีมแล้วแกก่อนออกไปแกเอาไปด้วยครับบอสคิงครับ
วีน้อยออกจากเกมบอสคิงจบอันดับหกแล้วสล็อตส่งซี
โอ้โหแล้วซี จี จีจบอันดับที่ห้าไปเลยครับ
จี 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 จบอันดับห้าเบนเบนน็อกโปเตเต้แล้วออกกันได้คาร์บอนมาอีกหนึ่ง kill โอ้โหยิงกันยาวครับวงตรงนี้วงหกแล้ว
โอ้โหวงสุดท้ายครับ ก่อนออกไปแกเอาไปด้วยหนึ่ง kill ฮะคุณผู้ชมบอสคิงฮะ
แล้วล้มมวยไปน็อกสล็อตครับพีซีเหมือนจะดีครับเกมนี้ได้คะแนน kill เยอะด้วย
โอ้โหจะตายเอาไปด้วยแล้วดี
เบนเบนโถงเข้ามาในบ้านแล้ว
เอจบอันดับที่สี่จากสองคนลากมาที่สี่ได้ครับ
ดีเอ จบไปก็เซเลบเก็บมาได้
ดี เอ
มาแล้วครับวิสตอม มีสอง kill แต่ว่ามันเหลือแค่สามทีมสุดท้ายครับพีซี eSport Wisdom ครับ
เอาละครับพี ซีครับเกมนี้ครับวิสดอมครับผมที่ยังรอดครับ
และอีกทีมหนึ่งอยู่ด้านซ้ายตรงนี้แอบอยู่ครับ
โอ้โหผู้ชมครับ
แอบอยู่ในบ้านด้านหลังครับนี่ครับ เอฟ เอ ครับ
เราจบอันดับที่ห้าไปแล้วครับผม
สิบเอ็ดคนนะ วงหกนะครับวงสุดท้ายตรงนี้กำลังจะบีบวงเจ็ด
บี อาร์ เอ็นชอบตัดซี จี ในห้องซ้อมตัดจริงๆด้วยครับเกมนี้ก็ตัดครับแล้วเอฟเอครับเหลือสามคนครับ
สิบเอ็ดคนท่านผู้ชมอย่างตึงน้องๆมาแล้วจ้ะโออาร์มกับออกัสหาพื้นที่พันยาก่อนดีไหมครับวงมันมาแล้วออกัสน็อกอาร์มซิกไปครับเซเลฟวิ่งฝ่าวงมาโซซอรี่เอเลนครับเก็บโปเตเต้ไปแล้วเซเลฟเหลือสามสิบสี่ล้มกันไปละนาวแล้วล้มมวยครับได้มาสองน็อกดาวน์เป็นวีดอมจบอันดับสามไปก่อนและ
วงท้ายนะฮะนี่วงท้ายแล้วนะครับ นี่ครับออกัสน็อกครับผมอาร์มซิกครับ โอ้โหเหลือคนเดียวครับวิสตอมเราเรียบร้อยจบที่สามไปก่อนเลยครับ เราเป็น triple kill ของทางด้าน
เอฟ เอกับ พีซี
พี ซี เหลืออีคิวคนเดียวอีคิว
พี ซี เหลือเอ็กซ์คิว คนเดียวเอฟเอ
น่าจะแชมป์แล้วตรงนี้เรียบร้อยครับผมพีซี E Sport ครับผม
อยู่นอกวง อี คิว หันกลับมายิงแล้วเป็นทางด้านของ อี คิวเก็บไปได้ พี เจ็ด kill และแชมป์ในเกมที่สองครับ
โอ้โห คะแนนโดดแน่ๆครับ พี ซี ครับ line up ใหญ่ด้วยครับตี้นี้ สุดยอดครับผม ตารางคะแนนนะครับ มาแล้วนะผมนะ CGGG พี่ซันเห็นแบบๆอันดับที่ สอง แล้วเนี่ยผมนะ อันดับที่ หนึ่งครับผมนะ King of Gamer Club หรือว่า เค โอ จี สามสิบห้า คะแนนครับ อันดับที่ สอง CGGG ครับผมนะ ตอนนี้ ยี่สิบสอง คะแนนครับผม อันดับที่ สาม พี ซี Esport ยี่สิบเอ็ด คะแนนไล่จี้ตูดมาแล้วนะครับ พี ซี นะ อันดับที่ สี่ เป็น เอฟ เอ นะครับผมนะ คุณผู้ชมครับ มี ยี่สิบ คะแนนครับ อันดับที่ ห้า เป็น Robin Hood สิบเก้า คะแนน อันดับที่ หก เป็น ดี เอ เอส วาย สิบเจ็ด คะแนนนะครับผมคุณผู้ชมครับ นี่คือ top หก นะครับผมนะ ซึ่งจะได้ไปแข่งต่อในวันพรุ่งนี้สำหรับรอบของ final นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ครับ เดี๋ยวเราจะวัดกันอีกหนึ่งทีมนะฮะคุณผู้ชมครับ อีกหนึ่งเกมนะครับผมนะ มาดูกันว่ามันจะมีการสลับสับเปลี่ยนไหมอย่างทางด้านของ Wisdom Esport เนี่ย คะแนนก็เท่ากันนะผมนะกับ ดี เอ เอส วาย เพราะฉะนั้นเกมนี้มีโอกาสนะครับ